พาท่านผู้ชมมายังอุทยานน้ำหยกดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่านาซี ชมเทพเจ้าแห่งธรรมชาติที่เป็นสีเหลืองทองอร่าม ในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ มีฝูงปลาแซลมอนแหวกว่ายอยู่ในสายน้ำ มีการแขวนกระดิ่งลมและโยนเหรียญลงไปในสายน้ำด้วยนะครับ ประเทศจีนประกอบด้วยหลายชนเผ่านะก็มีความเชื่อต่างๆนานากันไป ในแง่ของวิทยาศาสตร์ ประเทศจีนก้าวล้ำไปถึงยุคอวกาศนะ มีการพัฒนาไปจนถึงขั้นว่าจะสร้างเมืองในอวกาศแล้วนะ แต่ความเชื่อแบบนี้ก็ยังคงมีอยู่ในสังคมของประเทศจีนนะครับ เหมือนกับทางประเทศไทยหรือว่าทางเหนือนะครับ ความเชื่อแบบนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้คนทางเหนือจะฮ้องว่าเป็นอาฮักที่คอยปกปักรักษาต้นน้ำหรือแม่น้ำเพื่อเป็น แหล่งที่อุดมสมบูรณ์สำหรับทำการเกษตรนะครับ อุทยานน้ำหยกเป็นหมู่บ้านเล็กๆในเมืองลี่เจียง ตั้งห่างจากเขตเมืองเก่า สิบห้า กิโลเมตร อุทยานน้ำหยกเป็นศูนย์กลางของลัทธิดงป่า ลัทธิตามความเชื่อของชาวนาซี ที่นี่ยังเป็นสถานที่ในการแสดงอัตลักษณ์ด้านวัฒนธรรมวรรณกรรมของชาวนาซีด้วยนะครับ เทพเจ้าแห่งธรรมชาติเป็นเทพเจ้าที่คอยปกปักรักษาแหล่งน้ำธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่านาซี เทพเจ้าที่ว่านี้มีท่อนล่างเป็นงูนะครับ ท่อนบนเป็นมนุษย์ จะเห็นว่ามีการถวายเครื่องเซ่นไหว้บูชาอยู่ตรงกลางแม่น้ำเลยนะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนกับเป็นสาวกหรือว่าบริวารของเทพเจ้าแห่งธรรมชาตินะ ก็จะมีรูปหนูรูปนกนะ แล้วก็รูปกบ เขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็น แหล่งที่คนนาซีเขาให้ความเคารพบูชามาตั้งแต่ในยุคเมื่อ ห้าร้อย ปีผ่านมาแล้วนะ ด้านหลังก็จะเป็นต้นไม้โบราณนะครับ แล้วก็ผูกผ้าสีต่างๆนะครับ มองดูด้านบนก็เหมือนเทพเจ้าหน่อยนะครับ แต่เมื่อมองลงไปด้านล่างนะครับ ก็เป็นงูนะครับ ผมเห็นแล้วก็ขนลุกนะครับ คิดว่าถ้าเห็นในป่าตัวเป็นๆแบบนี้ก็คงวิ่งกันป่าราบเลยทีเดียวนะ แล้วก็เป็นแหล่งความเชื่อของคนที่มาที่นี่นะครับ ก็จะมาแขวนกระดิ่งลมกันบริเวณนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกระถางที่ใช้สำหรับโยนเหรียญลงไปในน้ำด้วยนะบรรยากาศก็จะเห็นปลาเรนโบว์เทราหรือปลาแซลมอนชนิดหนึ่งนะแหวกว่ายอยู่ด้านล่างนะก็เป็นภาพที่ดูแล้วสบายตาสบายใจนะ
มันมีเหรียญโบราณด้วย
น้ำแห่งนี้เขาบอกว่ามันไหลมาจากบนเขาหิมะมังกรหยกนะครับซึ่งเกิดจากการละลายของหิมะบนภูเขานะครับแล้วก็ไหลมาที่นี่นะครับน้ำจึงมีความเย็นนะครับก็เหมาะสำหรับที่จะเลี้ยงปลาแซลมอนนะครับ ก็จะมีปลาแซลมอนนะครับแปลกว่าอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับปลาแซลมอนที่นี่เยอะมากนะครับเราก็จะให้อาหารปลาแซลมอนกันนะครับแล้วก็ปลาก็จะรุมมากินอาหารกันเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็เราก็จะได้กินปลาแซลมอนกันด้วยนะครับก็เป็นปลาแซลมอนดิบๆแล้วก็ทำเป็น อาหารหลายชนิดหลายเมนูนะครับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเรื่องของประเทศจีนยังมีอีกหลายเรื่องให้รับชมนะครับก็ลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ